โคตรเก่งเลยอะ
สวัสดีครับทุกคน
แต่ถ้าผ่านไปได้ก็สบายแล้ว
กดยัง
วันนี้เราจะมา
คนก็รักคนก่อนไง ที่ตอนนี้เขาอยู่ญี่ปุ่นแล้วอะ
เล่น beta เลเวล6นะครับ มากับเพื่อนนะครับ
นะ
แนะนำตัว XY
นี่ไงนี่ไง
ผมชื่อบักกัน
ดูดิ
มันมาแล้วครับ
เขายังอัพโซเชียลลงเรื่อยๆอยู่เลยนะ
ผมจะวันมา
รูป
มันจะมาตรงไหนครับพี่น้อง
ทางเดิมอะที่มันมาในคลิปอะ
มันเดินไปไหน แต่ยังไงวะ
ก็ตรงที่มันเป็นสีเขียวอะแล้วก็กดคลิกอะ
แล้ว
ไม่รู้เลยว่าแสดงคนเก่าตายไปแล้ว
ไปครับเลเวล2
ไม่
ผมจะต้องไปหารหัส
วันนี้ผมจะไปหารหัสกันนะครับพี่น้อง นี่ครับเจอรหัสแล้วเอาละ
ไหนอะ
นิ่งดูฉันยังไม่มีโอกาสได้ถามเลยค่ะพี่ฟ้า
ยังไม่เจอ ไม่เจอ
เลเวล4เลเวล6ก็ต้องทำใจยัน เราจะต้องวิ่งหนีผีด้วยแถมรีบทำภารกิจด้วย
คงไม่มีอะไรคืบหน้าฉันจะรีบราย
อีกก็ต้องช่วยฉันเยอะโอเค
ได้ทันที
โอเคเลเวล6อะโอเค
อยู่กันเป็นกลุ่มมัน
เลเวล6เหรอ อยู่แล้ว อยู่กันเป็นกลุ่มใช่ไหม
ฝันดีค่ะพี่ฟ้า
ทำไม วนกลับมาที่เดิมวะ
มันวนลูปอะทางมันวนลูป
ไม่เจอรหัสเลยเจอไหมน้ำก้าว
หาอยู่
พี่ต้องขอโทษนะครับที่เคยปฏิเสธชีไปเมื่อหลายปีก่อน
ตู้ 3 ตู้
แต่ว่า
นี่ไงไม่เจอ
อ่า
เฮ้ยกูเจอแล้วเจอแล้วรหัส
พี่เร็วค่ะ
เป็นช่างแต่งหน้า
ไม่อยู่ไหน
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวมึงแต่งหน้าดิ
มันมาแล้ว
จริงเหรอ
ให้เหมือนยาย่าเลย
เห็นมันขึ้น อยู่ไหนอะ
อ้าวมันไม่รหัส2รหัสอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
ไหนน้ำเป้าอยู่ไหน
อันนี้รองพื้นค่ะ โทษนะคะ
มันมีรหัส2 รหัสอ่ะ
นี่คนดูไม่ขัดขืนกูเลยเนี่ย
คุณอยู่นิ่งนิดนึง
กูแกล้งมึงนะเว้ย
น้ำเก้าอยู่ไหน
ต้องการสมาธิ
ฮะ
อยู่ไหน
อยู่ห้องตู้หลายอยู่ห้องตู้3ตู้
เสร็จแล้วค่ะ อย่างนี้หนูได้งานไหมอะครับ
วันนี้นะครับไม่รู้เหมือนกันว่าจะเล่นจบเลเวล6ไหมครับ
ซ้ายดิ
แต่ถ้าเล่นไม่จบเนี่ยเดี๋ยวผมมาต่อ
ขวา
จริงไหม เดี๋ยวผมมาต่อนะครับทุกคน
มึงได้ผัวแน่มึง เก่งมากเดี๋ยวเริ่มงานเลยนะ
อ๋อ ชีปูระเบิดขวด ไม่ได้ระเบิดจากขวด
อ๋อระเบิดอะไรฮะ
ระเบิดทุกอย่าง
สุดยอดตัว
ขี่มายังวะ
มันอยู่ไหนอะ
ดีแล้วฝึกไว้ดูไว้
ห้องอะ
เดี๋ยววันหนึ่งเนี่ยถ้าเราเก่งได้แบบระดับนี้นะ ลูกพี่ก็จะเรียกเข้าไปแสดงในห้องนี้
เมื่อไหร่มันจะมาวะ
ไหนเตี้ยลุกมาไหมเนี่ย ลุกมาก็เหมือนนั่งอยู่ดี
อันนี้เดินเร็วไหม
อ๋ออยากมาถามหน่อยอะค่ะว่าไอ้โบที่ไอดอลพวกนั้นติดมันคืออะไรเหรอคะ
มันวิ่งมันเป็นการวิ่งไอ้ถ้ากดค้างมันอะ
โบที่เห็นนะ ไอโบเนี่ยมันมีไว้ใช้ติดสำหรับคนที่ได้รับเลือกแล้วเข้าไปแสดงในห้องวี
ถ้าเองเห็นตู้ไหนมันแบบ
แล้วถ้าไม่ได้รับเรื่องนี่
ฉันปิดประตูอยู่นะที่ห้องอะฉันปิดประตูอยู่
เข้าไปแบบ
จะเดินเข้าไปเฉยๆนะ
ประมาณนั้นนะคะ
ผ่านได้ที่ไหนเนี่ย
อยู่ห้องสามตู้
ที่จะเข้าไปห้องนั้นได้เนี่ยมันต้องผ่าน
มาเหรอ
เลย
จริงด้วย
ต้องเป็นคนที่ลูกพี่เขาเลือกไว้วางใจในการ ที่เข้าไป ต่อ เด็กแล้วก็
มีแค่นี้เหรอคะ
ตัดสินแล้วพี่ไง
เป้ามันก็มีอ่ะแต่ว่าเพื่อนคุณ
แดงแจเลยแดงแจเลยครับทุกคน แดงแจเลยครับ
อ๋อ
เหมือนกันดูดิ
ก็ คนเราก็ต้องมีเป้าหมายใช่ไหมคะ หนูจดไว้เพื่อที่จะเป็นกำลังใจไปสู่ฝั่งฝันค่ะ
ดีมากเนอะ ตั้งใจดูกับเพื่อนเนี่ยฝั่งฝันแน่นอนเลย หานี้ไม่ได้หรอก
ไปละ
อ่ะทุกคน วันนี้ฉันจะลองให้พวกเธอลองแต่งหน้าแต่งตัวแล้วขึ้นโชว์ดูนะ
น้ำก้าวเจอบันไดอ่ะ
เผื่อจะมีบทบาทมากขึ้น
บันไดเราก็ปีนขึ้นไปดิ มันเป็นบันไดขึ้นบนหรือบันไดลงล่างอะ
ส่วนนี่ เปรี้ยว ไปแต่งหน้า
ขึ้นบนก็น่าจะไปชั้นสองอะ
เอาล่ะเราแต่ละคนไปเปลี่ยนชุดแล้วก็มาแต่งหน้าซะ
น้ำก้าวลงมาดู
ตรงไหนวะ มันนี่ไงเจอแล้ว
เนี่ย ปากมันเป็นอะไรมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง มันร้อนไหนไง ไปเปลี่ยนชุดแล้วมาแต่งหน้า
เดี๋ยวกูแก้รหัสตู้เซฟเอง อ้าว
กูใส่เอง
กูจะใส่
ครับผม
เองก็ออกมาดิ
นี่เลย
ที่มึงรับงานนี้เนี่ย เพราะพี่ฟ้าใช่ไหม
พี่เอ๋ยเข้าชื่อ
กูจำไม่ได้เหรอตอนที่มึงเรียนเขาบอกบทเก่งแล้วไง
ไม่ไม่ไม่มึงก็ก่อนเว้ยที่กูมาทำงานมาหาข่าว
อันเดียว
แล้วก็
เปรี้ยว เปรี้ยวไอติมไอติมเกรดพรีเมียมเอาไหม ไอติมเกรดพรีเมียมอร่อยทุกคำจ้ะน้องเปรี้ยว
เสร็จแล้ว เสร็จยังไง
ว้า
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวกูทำเอง
เดี๋ยวพี่ไปหยิบช้อนมาให้นะ
อ่ะมึงเปิดได้แล้วเหรอ
น้องเปรี้ยวก็เลือกช้อน
เรื่องมาพอดีเลย
ผักสดที่
น้ำเก้า
มะนาว แก้ว
มึงหาตู้มึงรีบวิ่งหาตู้
เร็วคุยอะไร
กูไม่รู้ แต่มันแอบหลังของใหญ่ได้
แอบหลังตู้เซฟ
มันแอบได้ เคยลองแล้ว
ออกมาได้แล้ว ออกมาดิน้ำก้าว
ช้อนมาจ้า
กูเห็นมึงนะ
มันยังไม่ไปเลย
พี่กอคะ เปรี้ยวว่า เปรี้ยวไม่กินเลยดีกว่าเดี๋ยวเปรี้ยวขอ
ไปหาตรงปะ
เอาห้องนี้ก็มีรหัสนี่ ไอ้ลิงกลับทางเดิม ชั้นล่างเอาไปสำรวจแล้ว
เหรอ ไม่มี
ไม่มี ไม่มีหรือเปล่าขอดูก่อน
น้องก้าวอยู่ไหน
อดแดกเลย
โอเคไม่มีกล่อง ต่อ
ไม่หาไม่เจอนิ้วเหรอ
ไม่มี
ตรงนี้
ไม่เสียงดังทำไมเนี่ย
ไม่มีหรอ
ตัวเราทำโง่ๆอยู่นะ
ไม่มี
ไม่มี
อยู่ไหนน้องก้าว
กูจำได้ว่ามันคือ
ไม่มี
ตรงนี้ก็ไม่มี
ไม่มี ไม่มีลูกเปล่า
ตรงนี้ก็ไม่มี น้องก้าว
มึงเนี่ยต้องเป็นคนบอกหัวหน้าหน่อยเว้ย
ไม่มี
แอบตู้แอบตู้
ทำไม ทำไม
ไม่รู้ ไม่เก็บ
ลมเน้นๆ
แต่
มันว่าใครเป็นคนหยาบคายบ้างเมื่อกี้
กูรู้นะ พวกมึงอ่ะแอบเหล่ช่างแต่งหน้าคน
เฮ้ย
ไป
ยึกยัก ว่าแต่งเลย
อ้าวมึงว่าเป็นคนหยาบคายแล้ว
กูว่านะเว้ย หาผีจุฬาจะบอก ว่าห้องนี้แหละ ไม่ ไอ้พวกยานี้แล้วล่ะ รีบหาเลย ตั้งแต่แหวน
แอบตู้ไม่ work พอมึงพูดปุ๊บมันมาจริงครับเลยมึงระวังโดน jump scare อัดนาน กูอยู่ไกลมึงก็
เดินสัตว์
มึงโดนไหม มึงโดนไหม
ไม่รู้แต่กูไม่ได้อยาก
เงาวับเลยอ่ะ
ไหนกูขอดูดิสัตว์ ไอ้เหี้ยมันไม่โดนด้วย
มึงไปบอกไอ้จางเว้ยว่ามันคือลูกพี่ไปบอกหรอกมึงเลยอย่าบอก
โอเค
ว่าแหละ ที่จุลายตายแม่งเกี่ยวข้องกับห้องนี้จริงด้วยว่ะ
ไหนมึงอยู่ไหน
มึงออกมาไอ้ฟ้า
ที่มันบอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง
ไป
มันบอกว่ามึงเจอโค้ดอะ
ว่าห้องเนี้ย
กูไม่เจอเหี้ยเลย ไม่เจอห้องนี้ไม่มี
อะไรมึงเนี่ย
กูเดินถอยหลังอยู่หรือเปล่าวะ
พรุ่งนี้ห้องนี้แม่งจะมีงาน
มันกูเดินถอยหลังอยู่เลยสัส
มึงนัดผู้อำนวยการเลย ส่วนกูจะนัดพี่ฟ้าเอง
ห้องนี้ไม่มีเบอร์
คุณชิ นี่คุณหายไปทั้งอาทิตย์เพื่อไปแอบถ่ายอะไรที่เราก็มีคอนเทนต์กันอยู่แล้วเหรอ
เฮ้ยกูเจอบันไดขึ้นชั้นบนอีกแล้ว
เหมือนกัน
คือชีก็ไม่รู้อะค่ะ
เอาจริงเหรอ
อันนี้ชั้นที่ 3
คนตายก็อย่าสื่อสารอะไรกันหรอก
เหมือนห้องเดิมไหม
จริง
เราอะได้ที่หนึ่งแล้ววันนี้
กูเริ่มสับสนกับเกมนี้แล้วนี่
แถวหรือว่าเราเป็นตัวแทนสาขา
จริงไหม
เพราะฉะนั้นเราจะได้ไปญี่ปุ่น
นี่มึงอยู่นี่เหรอ
เหี้ยอะไรวะ ลองเข้าตัวเลย
คิดผิด
เฮ้ยเฮ้ย
แค่รางวัลเกมเหยียบลูกโป่ง ของไอ้พวกเสียๆต่างหาก
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
ไม่งั้นจะ
กล่องกล่องกล่อง
มีต่างกับอีจุลายคนก่อน
ใครเคาะประตูวะ
ไป
มันไม่มีกล่องเลยอ่ะ
ต้องรอให้พี่มาเปิดได้แล้วกัน
น้องก้าวลอง กลับมาที่น้องก้าวเปิดไฟนะ
เหี้ย มันไม่มีแล้วลองดูแล้ว
ผู้หญิงคนเดียวมึงปล่อยให้หนีไปได้ไงฮะ แล้วมึงเอาจุฬาเข้า VIP ไป เผื่อแม่งถูกใจใครสักคน ไป
เดี๋ยวกูออกโชว์เลย
อ่ะเรามาทบทวนอีกที
แล้วมันกลับมาหา
แก๊งยามาดะนะครับนี่คือตัวยามาดะที่น่าจะอยู่ในแฟ้มของคุณแล้วต้องจำให้แม่นที่สำคัญคือยามาดะเนี่ยมันมีลูก
ไป
น้ำก้าวลองกลับมาที่ห้องเปิดไฟดิ
น้องหลักๆคือ 3คน คนแรกคือไอ้กอ คนที่2เคน
นี่ไงไป
คนสุดท้ายที่น่าต้องระวังคือไอ้จา
ที่กูเปิดไฟเมื่อกี้ก็ห้องนี้แหละ
มีคดีติดตัวเยอะที่สุด
หรือเปล่าวะ
ไม่ใช่ห้องนี้ ไป
ชี้ว่าไง
งั้นก็เดินทางกันต่อไอ้สัตว์
โอเคชิ
ห้องนี้ไหมวะ
พี่จะได้บุกทลายทีเดียวเลย
มึงดูวันเดี๋ยวกู
โอเค
หาก่อน
คร่าวๆประมาณนี้พวกคุณพร้อมไหม
นี่ไง
ไป
ไม่เจอเลย ไอ้เหี้ยไฟกระพริบ
สวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับผมสวัสดีครับ
ไม่มี
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ปาร์ตี้คลับ
เหมือนกัน
17 ของเราครับผมเย้ พร้อมไหมฮะพร้อมไหมครับพร้อม ขอเสียงที
ไอ้เหี้ยมันชั้นสี่เฮ้ยกูเจอละ
งั้นไปพบกับสามสาวไอดอลเราเลยครับผมไปเลย
ไอ้เหี้ยมีคนมา ไอ้เจ๊แอบไหนวะ
แอบหลังตู้ดิไอ้สัตว์แอบหลังตู้นี้
แต่ยันไม่ได้วะ
เมื่อกี้มันแปะยังไม่ติดอ่ะ ไม่ใช่พวกกูโดน jump scare อัดหน้านะ
เรียบร้อย
จริงเหรอ ของมึงตายเหรอ มึงอย่าเพิ่งออกกัน ถ้ากูไปเลเวล3ได้มึงกันเลย
รีบไขกุญแจนะ
กูขายไปเป็นชาติแล้วไอ้เหี้ย
ต้องรอให้มันมา
เมื่อกี้มึงโดน jump scare อัดหน้าเหรอ มันหายไปยังวะ ชัดเจนเลย
แล้วมึงจะแอบหลังตู้ทำไมมึงไม่แปะอะ
กูแปะยันแล้ว
นี่ผมก็มาสืบนะ ทำไมพวกคุณมากันช้า
ไม่ต้องพูดเลยหัวหน้า
ไม่ใช่กูโดน jump scare อัดหน้านะ เรียบร้อย
อะไร
เรียบร้อย
ผ่านไหม
ผ่านดิ เอ็งฟื้นไหม เอ็งฟื้นไหมไอ้ปลา
ฟื้นแต่มึงอยู่ไหนอะเห็นมั้ย
โอเค รีบหา
ต้องหาแล้วมั้ง
ห้องแห่งความชั่วร้ายหา ตู้เซฟแล้วก็หากล่องเหมือนเดิม แค่เพิ่มมาหาห้องแห่งความชั่วร้ายเฉยๆ นี่ใช่ปะไม่ใช่ ไอ้เหี้ยกูตกใจหมดนึกว่ามีผีกบกระดึบกระดึบอยู่ข้างๆไม่กูตกใจนึกว่ามึงเป็นผีกบกระดึบกระดึบไอ้เหี้ย
ในกบ
ไอ้เหี้ยมันมีบันไดลงล่างว่ะ
ชั้นใต้ดิน
เนี่ยกูเจอละ
ห้องอะไร
ห้องแห่งความชั่วร้าย
ไอ้เหี้ยแอบไหนได้มั่งวะ
แอบได้หมดได้เลยมึงอย่าไปดูรูนี้เดี๋ยวตาย โอเค โอเค
อะไร
มึงอย่าไปดูว่ารูเนี้ยเดี๋ยวตาย
กูไม่ดูเลย กูก้มอย่างเดียว
ไอ้เหี้ย
กูแอบตรงนี้ดีกว่า มีคนถ้าเราแอบตรงนี้
ไม่รู้ดิเอ็งลองดูดิเดี๋ยวรอให้ผีมา
ไอ้น้ำก้าวออกมา
ตายก็จะได้ไปตายไปพร้อมกันเหรอ
ไอ้เหี้ยเจอผี
นะ กูก็บอกแล้วไงว่าอย่าดูไอสัตว์ เห็นไหมมึงตายเลย
ทำไมอ่ะ
มันจะตายอะเลย
ทำไมเราดูไม่ได้
ก็มันจะตาย
เออนั่นแหละทำไมมันคือผีอะไร
ไม่รู้แต่มึงก็ตายกูพูดแค่นั้นแหละ
จะฟื้นไหม
ฟื้นในรอบต่อไป
มึงไหวใช่ไหม
ไอเด็กเวร
มึงไหวใช่ไหม
มั้ง มึงฆ่าตัวเองทำไมวะ
กูไม่รู้
รู้ไหมทำไมถึงรู้กูเคยดูละ ไม่ใช่เคยดูช่องพี่แป้งนะเคยดูในรูนั่นละ แล้วผมก็ตาย
ถ้าเรากดถ้ามันก็ตาย อันนี้ภารกิจเยอะไหม
ฮะ
อันนี้ภารกิจเยอะไหม
ก็ไม่กี่ครับ แต่ภารกิจที่4จะต้องหาตุ๊กตานะโอเคครับทุกคนตอนนี้ พวกเรามาถึงเลเวล3แล้ว ซึ่ง พวกผมเนี่ย
ไปออกไปออกไปออกไป
ไอ้ฟ้าแม่งไปดูรูเดี๋ยวมันตายนะครับแล้วผมจะไม่ดู
กดถ่ายคลิปยังไง
กูก็ถ่ายไปเป็นชาติแล้วไอ้เหี้ย ไหนวะ เฮ้ย เสียดายเลยแต่ไม่ได้ซื้อสเปรย์มา
มันก็เจอกุญแจ
จะต้องเจอกล่องก่อนดิ
กล่อง
ยังต้องเจอตู้เซฟก่อนดิ
ยังไม่เจอรหัสเลย
ก็ใช่ไง
Welcome to ลำปางเจ้า ดีพุทวริกุนัสยะตัวแกฮิปโปซอรัสดันมาขึ้นมาแกรบ
เดี๋ยวผมมาต่อนะครับทุกคน
กดออกเลย